สำหรับคนที่กำลังจะเลือกบ้านหนึ่งหลังในหมู่บ้านจัดสรรหรือมีที่ดินกำลังจะสร้างบ้านกำลังจะวางแผนสร้างบ้านมาดามแนะนำเลยว่าอันดับแรกของการเลือกบ้านหนึ่งหลังสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทิศนะคะเพราะถ้าเราเลือกบ้านมาแล้วมาดามพูดเสมอกับทุกๆหลังบ้านหนึ่งหลังภายในบ้านของเราเราจะจัดยังไงก็ได้เพราะมันคือบ้านของเราแต่ถ้าเกิดเราเลือกบ้านผิดเลือกทิศผิดเราไม่สามารถหมุนบ้านเราได้เพราะฉะนั้นอันดับแรกของการเลือกบ้านหนึ่งหลังเลือกทิศที่ดีก่อนนะคะทิศที่ดีในศาสตร์ของฮวงจุ้ยคือทิศตะวันตกเฉียงใต้หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้เพราะทุกครั้งที่มาดามไปมาดามจะพูดเสมอเลยว่าห้องนอนคุณผิดนะถ้าคุณนอนแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นและสิ่งที่คุณแก้หลังจากแก้แล้วมันจะดียังไงทำไมถึงต้องแก้มาดามจะอธิบายเสมอทุกๆห้องนะคะเพราะฉะนั้นทิศก็เหมือนกันทำไมทิศตะวันออกเฉียงใต้หรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ทำไมเป็นทิศที่ดีเพราะเป็นทิศที่มีลมตลอดประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เดือนเต็มต่อหนึ่งปีนะเพราะ <coughs> ประเทศไทยอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ลมจะมาทางทิศใต้จะมีช่วงประมาณหน้าหนาวลมจะมาทางจีนจะมาทางภาคเหนือเพราะฉะนั้นภูมิภาคของประเทศไทยเราเนี่ยลมจะมาทางใต้ซะมากกว่าประเทศจีนก็เหมือนกันคนจีนเนี่ยเวลาซื้อบ้านจะซื้อบ้านทางทิศใต้นะคะประเทศไทยเราก็เหมือนกันเวลาซื้อบ้านพยายามเลือกบ้านที่มีลมเข้าทางหน้าบ้านตลอดนะคะคนจีนจะเชื่อเสมอว่าลมคือกระแสชี่กระแสแห่งทรัพย์ถ้าเราสามารถเอาลมเข้าบ้านได้มากเท่าไหร่นั่นหมายความว่าเราสามารถเอากระแสชี่พลังงานบวกเข้าบ้านเราได้มากเท่านั้นถ้าพูดถึงตามหลักวิทยาศาสตร์บ้านไหนที่มีลมผ่านเข้าบ้านได้เยอะบ้านหลังนี้ไม่อบไม่อ้าวอากาศถ่ายเทดีนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเป็นโรคภูมิแพ้น้อยมากเพราะฉะนั้นมาดามแนะนำว่าถ้าใครจะซื้อบ้านนะคะเลือกทิศที่ดีตะวันตกเฉียงใต้หรือตะวันออกเฉียงใต้เอาทิศที่ดีไว้ก่อนแต่สำหรับคนที่มีบ้านอยู่แล้วแล้วไม่ได้อยู่ทางทิศที่มาดามบอกคือตกใต้ออกใต้ก็อย่าเพิ่งเสียใจนะคะทุกๆทิศอยู่ได้หมดไม่ได้หมายความว่าโอ้ทิศนี้อยู่ไม่ได้ทิศนั้นอยู่ไม่ได้ทุกทิศอยู่ได้หมดเพียงแต่ว่าถ้าสมมุติเราไม่ได้ทิศที่ดีอันดับหนึ่งเราก็จัดฮวงจุ้ยภายในให้ดีก็ได้นะคะช่วยเสริมให้เราดีขึ้นนะคะแต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้ได้ทิศที่ดีเพราะเป็นการย่นระยะเวลาของการประสบความสำเร็จนะคะสำหรับบ้านที่เออมีบ้านสองหลังจัดฮวงจุ้ยถูกทั้งสองหลังเลยแต่บ้านหลังแรกอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้หลังที่สองอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้จัดฮวงจุ้ยถูกทั้งสองหลังเลยถามว่าบ้านสองหลังนี้บ้านหลังไหนประสบความสำเร็จเร็วกว่ามาดามฟันธงได้เลยบ้านที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ประสบความสำเร็จเร็วกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่าบ้านที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือจะไม่ประสบความสำเร็จไม่ใช่ประสบความสำเร็จเหมือนกันแต่ อาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อย นานกว่าทิศใต้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกทิศได้ดี นั่นหมายความว่าเป็นการย่นระยะเวลาของการประสบความสำเร็จของบ้านนั้นๆให้ไวมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ได้ทิศดีปรบมือมาดามดีใจด้วยนะคะ บ้านของคุณมีทรัพย์เข้าบ้านตลอดเวลา บ้านทุกหลังถ้ามาดามไปดูอยู่ทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงใต้ตะวันออกเฉียงใต้มาดามพูดเสมอว่าบ้านหลังนี้ไม่ขาดเงินแน่นอน มีเงินเข้าตลอด แต่เก็บได้หรือไม่ได้อยู่ที่ตัวบ้านของคุณนะคะ ถ้าตัวบ้านของคุณถูกเงินมาได้เท่าไหร่คุณเก็บได้มากเท่านั้น แต่ถ้าตัวบ้านของคุณผิดหามาได้เท่าไหร่ มันก็จะมีเหตุให้เงินออกมากเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นทิศถึงเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆของการจัดฮวงจุ้ยนะคะ ต่อมาทิศสุดท้ายที่มาดามไม่อยากให้เลือกเลย คือทิศเหนือไม่อยากให้เลือกเลย ถ้าเป็นไปได้ ไม่มีช้อยจริงๆ ตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังดี หรือตะวันตกเฉียงเหนือก็ยังดี อย่างน้อยมันยังมีลมของทิศตะวันตก หรือลมของทิศตะวันออกมาช่วยบ้าง แต่ถ้าทิศเหนือหนึ่งปีมีลมประมาณ สี่ถึงห้า เดือนช่วงหน้าหนาวเท่านั้น เพราะฉะนั้นบ้านของคนทิศเหนือจะทำธุรกิจดีในช่วงหน้าหนาว เพราะช่วงหน้าหนาวจะมีลมเข้ามาทางหน้าบ้าน บ้านใครที่อยู่ทางทิศเหนือนะคะ เราก็ต้องมีตัวช่วยนะคะ ก็อย่างเช่นน้ำเต้าหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องมีตัวช่วย บ้านอยู่ทางทิศเหนือก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ ทุกอย่างมันมีทางของมัน มีทางปรับเปลี่ยนแก้ไขของมันได้นะคะ ส่วนทิศตะวันออกก็เป็นทิศที่ดีนะคะ เป็นทิศมงคลนะคะ เพราะว่าเป็นทิศที่พระอาทิตย์ขึ้นเป็นทิศมงคลบ้านจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เพราะว่าแดดจะส่องมาช่วงช่วงเช้า แดดจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ส่วนบ้านที่อยู่ทางทิศตะวันตก แดดค่อนข้างร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนที่อยู่ทางทิศตะวันตกต้องระวังเลยคือบ่อน้ำนะคะ พยายามอย่าให้อยู่หน้าบ้านมากนัก เพราะว่าถ้าเป็นบ่อน้ำใหญ่เนี่ยอาจจะแล้วแสงแดดส่องเข้ามาเนี่ยอาจจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องดวงตาได้ อาจจะทำให้เราเป็นโรคที่เกี่ยวกับดวงตาได้นะคะ ก็ก็ต้องระวังในหลายๆจุด เพราะฉะนั้นมาดามพูดเสมอว่าการจัดฮวงจุ้ยน่ะมันละเอียดอ่อนนะคะ มันมีรายละเอียดเยอะมากจริงๆ เพราะฉะนั้นเวลาจะซื้อบ้านหนึ่งหลัง พยายามเลือกบ้านที่มีสองทิศ อย่าพยายามเลือกบ้านที่มีทิศเดียวนะมาดามพูดเสมอว่าบ้านทิศใต้ดี แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเลือกบ้านที่หันไปทางทิศใต้อย่างเดียวเลย ก็ไม่ดีนะคะ ก็มีลมแค่ประมาณ หกเจ็ด เดือน ถูกไหม แต่ถ้าคุณเลือกตกใต้หรือออกใต้ คุณจะมีลมประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เดือนเต็มต่อหนึ่งปี เพราะฉะนั้นถ้าเลือกบ้านให้ดีควรจะเลือกบ้านที่มีสองทิศ แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันเลือกสองทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือ ดีกว่าทิศใต้ ไม่ ถ้ามีทิศใต้ คุณต้องเอาทิศใต้ก่อน ยังไงคุณต้องเอาทิศใต้ก่อนนะ ถึงแม้แต่ทิศใต้จะมีแค่ทิศเดียว แต่ก็ดีกว่าทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ ก็เลือกไปเลยทิศใต้ทิศเดียวนะคะ เอาทิศตะวันตกเฉียงใต้ ตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทิศแรกที่เราจะพิจารณาก่อนนะคะ ทิศที่สองคือทิศใต้นะคะ ส่วนทิศที่สามทิศตะวันตกเฉียงเหนือหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศที่สาม ส่วนทิศอันดับสุดท้ายเลยคือทิศเหนือนะคะ ถ้ามันมันไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆ ก็ก็ให้ได้ แล้วเราค่อยมาจัดฮวงจุ้ยกันอีกทีหนึ่งนะ มาดามจะบอกนิดนึงคือทิศใต้คือทิศแห่งทรัพย์ ทิศตะวันออกคือทิศมงคล ทิศตะวันตกคือทิศบารมีนะคะ ทิศเหนือคือทิศแห่งความเหน็ดเหนื่อย